แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่
ช่วงสุดท้ายครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราได้คุยกันถึงพรบเงินกู้ที่กำลังประชุมกันอยู่ที่รัฐสภา
ประชุมจบไปแล้ว
อ่าฮะ
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าผมก็มีติดตามฟังโอ้โห บูคุยกันแบบฟาดฟันแต่พูดถึงก็ก็เป็นสิ่งข้อที่ดีที่มีการชี้แจงใน ทางรัฐสภา
ครับ
แล้วก็ประชาชนก็ติดตามรับฟังข่าวสารสิ่งหนึ่งก็อย่างที่ท่านดร.พิสิฐ ลี้อาธรรมเนี่ยซึ่งท่านกังวล ก็ไม่ได้แตกต่างกับประชาชนก็กังวลเหมือนกัน
ไม่ต้องกังวลฮะท่านนายกพูดออกมาแล้วไงขอยืนยันว่ารัฐบาลจะใช้งบประมาณจากพรบเงินกู้หนึ่งล้านล้านให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อครอบคลุมประชาชนทุกคน
เพราะ
อ่าไม่เงียบอ่ะ
คือคือพอพูดคำนี้
ครับ
ถูกไหมเหมือนอย่างเราผู้ทำงานคุณกิตชัยท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
เวลาคุณจะไปธนาคารอ่ะ ท่านธนาคารครับท่านท่านผู้จัดการท่านไม่ต้องกลัวครับผมกู้สองล้านเนี่ยผมจะใช้เงินบริหารแบบเบ็ดเสร็จธนาคารอันไหนความน่าเชื่อถืออ่ะ
ความน่าเชื่อถือ
คุณคุณเอาเงินในคุณชี้แจงซิเงินสองล้านคุณทำอะไรบ้าง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกฮะ
มีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็ต้องมันก็ต้องบัญชีหางว่าว
อ่าฮะ
เหมือนเวลาเราไปโรงเรียนอ่ะพ่อแม่จะสอนให้เราทำลูกทำบัญชีนะ
อือฮึ
นี่เงินระดับเป็นล้านๆแล้วก็ต้องทำบัญชีชี้แจงสิครับ
ครับ
ถูกไหมก็อย่างที่บอกเราเราได้ฟังอยู่พักหนึ่งนะฮะ ที่ที่บอกว่าต้องมีการชี้คือคือเงินกู้หนึ่งจุดล้านเนี่ยอยู่มีแค่เจ็ดฉบับ
อืม
ในเอกสารนะคุณกิตชัยท่านผู้ชมว่ามีแค่เจ็ดฉบับเขาแจ้งมาเลยนะว่าในเจ็ด
ครับ
เจ็ด เจ็ดใบเนี่ยเป็นตัวหนังสือเท่าไหร่ตกคำเท่าไหร่
อ่า อือฮะ
รายละเอียดลงมาเลยนะ
มันมีรายละเอียดลงเยอะไงเพราะมันอยู่ในงบประมาณ
สสสลงรายละเอียด
อ่า
จนกระทั่งมองว่าไอ้เงินก้อนเนี้ย เออมันเป็นมูลค่าที่สูงพอสมควร
ครับ
แล้วเขาถึงบอกว่าตรงนี้ต้องเรียนท่านพลเอกประยุทธ์และท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะ ผมเชื่ออย่างหนึ่งภาคประชาชน ติดตามแน่นอนเพราะทุกคนเป็นหนี้เหมือนกันหมด
ครับ
ถูกไหมคุณกิตชัยคุณจะพูดอะไรคุณเชิญ
<laughs> ผมไม่พูดอะไรหรอกพอดีผมก็กำลังติดตามในเรื่องของการอภิปรายพรกสี่ฉบับนะครับที่ผมได้ทิ้งท้ายว่าจริงๆสี่ฉบับเนี้ยหลายท่านก็ยังถามอยู่ว่าเอ๊ะมันจริงมันมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อครับ
อันแรกก็คือพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
นะครับ อันนี้ในเรื่องของอำนาจคลังเพราะฉะนั้นอำนาจคลังตอนนี้สูงสุด
จริงๆเงิน นี่ก็ยังมี เงินตรงนี้ส่วนก้อนนี้ไปนะ
ครับ
ที่เงินฟื้นฟูเนี่ยนะ
อืม
มันก็มีพูดคุยกันเป็นเรื่องเฮฮากันเลยว่าพรรคนู้นได้พรรคนี้ได้มากพรรคนู้นได้น้อย
คุยกันอย่างนั้นแล้วเหรอ
ในสื่อคุยกันอย่างนั้นเลยนะ
เหรอโอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะ
ขนาดในสภายังแถลงกันอย่างขนาดนี้เลยนะ
ครับ
นะฮะแต่เราถ้าท่านติดตามท่านชมมาติดตามในสภา
จริงๆเอาเข้าจริงมันก็เป็นทุกยุคนะ
มันก็ธรรมดาที่เราเราเคยคุยกับท่านชัยวัฒน์ว่าถ้าเงินลงพื้นที่เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเสร็จนักก็คือกลุ่มใครกลุ่มมัน
อ่า นักการเมืองกลุ่มใครกลุ่มมัน
ถูกไหมฮะมันก็ธรรมดาซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกก็เลยเริ่มคุยกันเหมือนตอนที่มีการที่ผ่านมาในสภาก็บอกอ่ะพรรค
ใช่ใช่ อืม
เงินไปอยู่พรรคไหนมากที่สุด
ก็พรรครัฐบาล
พรรค พรรคร่วมรัฐบาลจริงแต่พรรคร่วมรัฐบาลก็ได้ไม่หมด
อ่า
ก็ได้ก็มันอยู่ที่ว่าตัวเลขไปอยู่ของอีกกลุ่มใหญ่มากกว่า
ก็เป็นกลุ่ม
กลุ่มใหญ่เลยของพรรคถูกไหม
กลุ่มใหญ่ของของพรรคร่วมรัฐบาล
แกนนำอะนะฮะเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ
ครับ
อ่ะเชิญ
อ่าพรบที่สองเนี่ยก็คือพรบการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจหรือก็คือ เอส เอ็ม อี ใช่ไหม
ใช่
ที่ได้รับผลกระทบกระทบจากการระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ย อันเนี้ยคืองบหนึ่งที่ท่านพิสิทธิ์ได้พูดถึงในเรื่องของ เงินที่
แบงค์ปล่อยกู้
ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะวางเงินมาให้แล้ว ห้าแสนล้าน แต่ใช้ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมมองว่า ถ้ามันใช้ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรอาจารย์โรจน์
คือก็อย่างที่บอกว่าใน ในในเมื่อธุรกิจมันมีปัญหาจากโควิด
ฮะ
เราจะไปเอาความน่าเชื่อถือในเรื่องของระบบเงินของนักธุรกิจมันยากอะคุณกิตชัย
อืม
แต่มันยังว่าผมคิดอย่างนี้ว่ามันบางครั้งมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสีย
มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งอาจารย์ผมได้คุยเนี่ยส่วนมาก
ถูกไหม
เอช เอ็ม อี ที่เป็น เอช เอ็ม อี เอส เนี่ย
อืม
นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อยากกู้มากที่สุดแต่กลุ่มที่เป็น เอช เอ็ม อี เอส ดันแผนทำไม่เป็น สอง ระเบียบการเงินที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดีเพราะหลายๆธุรกิจก็ทำธุรกิจแบบ ผ่านภาษีถูกต้องส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่จะไม่ถูกต้องด้วย มันก็เลยเข้าถึงเงินกู้ตรงนี้ยาก
คือ ก็คือเขาเรียกพ่อค้าระดับลูกคิดอะคิดธรรมดาพื้นฐานอะไม่ต้องคิดเป็นแต่อย่าง
อ่าฮะ ครับ อืม
เขาเรียกว่าพ่อค้าสำเพ็งอะเอาแบบพ่อค้าสำเพ็งคิดง่ายๆทีนี้มันเปรียบเทียบก็มีการเปรียบเทียบว่าในกรณี
อ่ะ
การให้ปล่อยกู้กับ เอส เอ็ม อี รายย่อย
ครับ
ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันละเอียดอ่อนขั้นตอนหลักเกณฑ์เยอะ
อืม
ในขณะเดียวกันที่ท่านพิสิทธิ์ก็เราเราก็มองว่าในกรณีที่อีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นักธุรกิจที่ปล่อยเงินกู้แล้วก็เข้าไปช้อนซื้อในเรื่องของกองทุนด้วย
อ่า
อันนี้ง่ายขึ้นเหลือเกิน
อืม
ซึ่งมันก็มีการเปรียบเทียบกันว่า ถ้าเป็นธุรกิจที่ใหญ่รัฐค่อนข้างที่จะอุ้มก็อย่างที่ท่านพิสิทธิ์บอกว่าเมื่อเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปอุ้มด้วยซ้ำไป
อาจารย์ อันนั่นแหละใช่ก็ที่ผ่านมาเราก็เคยคุยกันว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดว่าแบงก์พาณิชย์น่ะจะไปอุ้มกลุ่มพวกนี้
ถูกไหม ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆแบงก์
คือเงินกองทุนเนี่ยมันจะถูกไปส่วนหนึ่งถูกตัดออกไปใช้
แบงก์เขาก็ได้เงินจากกลุ่มนี้อยู่แล้วชัวร์ๆเสถียรภาพดี ถ้าเอาเงินพวกนี้ไปกู้ไปปล่อยอีกกลายว่าแบงค์ไม่ได้ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะจะมากกว่านั้นอีก
ถูกต้องถูกต้องมันก็เหมือนเหมือนวนเวียนกับในธุรกิจแต่ในขณะเดียวกัน
ใช่ไหม
บางทีอาจจะไปมองว่าถ้าถ้า ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ปล่อยกู้ไปมีปัญหา
อืม
ก็จะต้องมีเรื่องของเงินสำรองหนี้เสียอีก
ครับ
แบงก์เองก็ต้องมานั่งแบกรับภาระตัวนี้อีก มันเป็นลูกโซ่แต่จริงๆก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อจะให้ธุรกิจมันโตได้
ครับ
ให้มันอยู่ได้ดีกว่าตอนนี้ให้ธุรกิจประคองกันอยู่เนี่ยไม่ให้ไม่ให้ล้มละลาย
ตกลง ตกลงพรบเงินกู้นี้มันเป็นการชะลอให้ตายช้า หรือมันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุด
คือถ้ากินยาเนี่ยมันกินครึ่งเม็ดนะคุณกิตชัยเอ้ย
เออ
กินยาแก้ปวดหัวกินครึ่งเม็ดนะ
อาจารย์มองว่าครึ่งเม็ดนะผมมองว่ากินแค่เสี้ยวเองนะ
เออ อะไร เพราะเพราะว่าเรามามองวิเคราะห์นะผมก็นั่งฟังว่าเออถ้านักธุรกิจถ้าธุรกิจมันเดินไม่ได้เหมือนอย่างที่เราสัมภาษณ์ เอส เอ็ม อี หรือสภา เอส เอ็ม อี เนี่ยผู้ประกอบการนะตอนนี้ปวดหัวเพราะไม่มีเงินสดในการหมุนเวียนในธุรกิจ ถูกไหม
ผมแปลกใจว่าทำไมไม่โยนเงินลงมาแล้วให้ธุรกิจเอกชนในกลุ่ม เอส เอ็ม อี หรือว่าร้านค้ารายย่อยเนี่ยกู้ให้มันเยอะกว่านี้แล้วมันใช้เงินกันง่ายขึ้นมันก็จะสามารถนำเงินไปขยายกิจการได้เยอะมากกว่ามันก็กระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงนะ
บางบางครั้งเนี่ยพอคุณกิตชัยพูดเนี่ยผมทำให้ผมนึกถึงพวกธกส
ครับ อ่าฮะ
เวลาให้ปล่อยพวกเกษตรกรไหม
ครับ
ได้เงินไปไปใช้ก่อน
ซื้อรถ
ไม่ไม่ไม่เมื่อถึงไม่ซื้อรถบางทีเขาไปใช้พวก เกษตรพวกเอ่อ
ซื้อปุ๋ย อ่า
หรืออะไรได้เงินมาก็มาผ่อนเอาก็ได้
ครับ
ทำไมแบงก์พาณิชย์เองไม่ทำลักษณะอย่างนี้คือมันต้องต้องยอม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 ว่าโอเคนะฉันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่อาจกลับมาคืนมาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าในเจตนาของผู้ประกอบการนะไม่มีใครที่คิดจะเบี้ยวหรอก
อยากจะเป็นหนี้หรอไม่ได้คิดอยากจะล้มใช่ใช่
ถูกไหมแล้วไม่อยากจะเบี้ยวด้วยถูกต้องเพราะทุกคนทำธุรกิจมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ฮะ
ณตอนนี้ในเราต้องยอมรับว่าในพื้นฐานของ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ย
ครับ
ค่อนข้าง หลายละสามล้านล้านรายได้นะ
ผมเพิ่งทราบมานะอาจารย์ในเรื่องนโยบายแบงค์เนี่ย
ครับ
แบงค์เพิ่งมีนโยบายออกมาเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเองอ่ะผมให้นะไม่เกินภายในอาทิตย์นี้
อ่ะ
นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการปล่อยกู้ลูกค้ารายย่อย กลายว่าใครจะกู้ตอนนี้คุณก็ต้องไปเดิน statement หลังจากนี้ไปต่ออีกสามเดือนขั้นต่ำนะอาจารย์ไม่ได้ว่า
คือ
ไม่ใช่ว่ากู้ได้เลยนอกจากคุณมีเครดิตที่ดีถามว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมีเครดิตที่ดีแล้วสามารถไปกู้ได้เลย
ผมถามว่าไปเดิน statement ในมุมมองนะคือ
อีกสามเดือนถึงหกเดือนนะ
ไม่มีประโยชน์อ่ะ
ปัญหาคือมันทันหรือเปล่า
มันทำไม่ไม่ใช่มันไม่มีเงินจะไปเดิน
อ่าฮะ
<laughs> คุณจะเอาเงินไปเอาคุณจะไปนั่งถอนเงินเข้ามาแล้วถอนเข้าถอนออกเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ในเมื่อเงินมันยังไม่มีอ่ะ
เงินไม่มี
ถูกไหม
ใช่
บ้านก็ผ่อนรถก็ผ่อน
ก็ก็นี่ไงที่ผมบอกไงว่าพอข้างจริงนโยบายแบงก์ไทยพาณิชย์ต่างๆเนี่ยแบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยนะฮะ
ถูกไหม
เขาไม่ได้สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐที่ออกมาเพื่อที่จะต้องการกระตุ้นแต่เขาออกมาเพื่อ play safe ตัวเขาเองไง
มันอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เราต้องกล้าพูดตรงๆว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้อง
ก็ ก็ ตะกี้ท่านพิสิทธิ์บอกแล้วไงว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็กระตุ้นลงไปแล้วแต่แบงก์เขาก็ต้องการ
ต้อง
safety ตัวเขาเอง
มันก็ต้องกล้าสั่งอ่ะ ต้องมี
สั่งแล้วทำเหรอจะทำเหรอ
เอ่อ
เออผมถามเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
เราแลกเปลี่ยนกันไงอาจารย์
คือ คือที่ก็ต้องมันก็ต้องมี คำสั่งแบบเด็ดขาดนะพวกมสี่สี่อ่ะ
เอามสี่สี่เล่นเลยเหรอ
เพราะอะไรไม่งั้นเอาเศรษฐกิจอย่าลืมนะรากหญ้าตายนะเศรษฐกิจ
ใช่ฮะ
เอส เอ็ม อีตายประเทศไทยก็อยู่ยอด
เอาแค่กู้ห้าหมื่นล้านเนี่ย
อยู่ไม่รอดนะ
อาจารย์เอาแค่กู้แค่ห้าหมื่นบาทไม่ใช่ห้าหมื่นล้านโทษทีห้าหมื่นบาทเนี่ย
ถูกต้อง ห้าหมื่นบาทอ่ะ
นะอาจารย์เชื่อไหมตัวผมเองผมลองไปลงทะเบียนเหมือนกันผมก็อยากลองกู้
คุณกู้เยอะไปเอาแค่หมื่นที่ธนาคารออมสินหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหม
ฮะ
มันยืนกันโอ้โห
แล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยเยอะแยะเท่าไหร่เลย
นั่นกำลังสะท้อนเห็นว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นระบบเงินสดไม่ไม่มีประชาชนไม่มีเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีก็ถึงบอกต้องใช้นโยบายปิดตาข้างหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
ปิดตาข้างหนึ่งคือยอมอ่ะยอมยอมยอมให้ธุรกิจมันเดินไป
ครับ
แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าอันไหนที่ ลูกค้าดีมันก็ต้องผ่อนจ่ายเหมือนกับกองทุนกยศอ่ะ
อ่า ครับ อ่าโอเคอาจารย์มีอีกสองพรกเดี๋ยวเราพูดให้จบนะครับจะหมดเวลาแล้วก็คือพรบเรื่องการรักษาเสถียรภาพของระบบอ่าพรกการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศไทยตะกี้เราก็พูดไปแล้วนะ
อืม เชิญอ่า ครับผม พล ก อันนี้ อันนี้ทะเลาะกันอยู่
<laughs> แล้วก็พรบพรกที่ว่าด้วยการประชุมสื่อออนไลน์นะฮะ
<laughs> เชิญต่อ อืม
ก็คุยกับท่านพิสิทธิ์ไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราก็คงจะต้องติดตามกัน ช่วงท้ายครับอาจารย์
ครับผม ก็ผู้ท่านผู้ชมติดตามรายการเราได้นะครับย้อนหลังที่ YouTube องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมแล้ว YouTube วันนี้ประเทศไทยนะครับที่ขึ้นหน้าจอท่านสามารถสแกนเข้าไปดูย้อนหลังรายการเราได้และสามารถติดตามรายการสดเราได้ด้วยครับผม
ครับท่านอย่าลืมนะครับกดมาเป็นแฟนเพจขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมได้เลยครับค้นคำว่าองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมใน Facebook นะครับวันนี้กลับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ้าวันนี้นะคะถ้าเราพูดกันถึงเรื่องโรคไวรัสนะคะคงไม่มีใครนะคะที่ไม่รู้จักกับเชื้อโคโรนานะคะตอนนี้นะคะทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ตระหนักกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็มีความกังวลมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะออยก็ได้รับเกียรตินะคะได้อยู่กับคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที พี ไอ โพลีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยากจะให้คุณประชัยช่วยเล่าถึงเชื้อไวรัสตัวนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือ เชื้อโคโรนาไวรัสไวรัสนี้นะฮะ มันเป็นไวรัสประเภท อาร์ เอ็น เอ ไวรัส นะครับ ซึ่งบังเอิญเนี่ย เอ่อเราก็มามีพวกอาจารย์ช่วยกันเจอว่า พี เอช สิบสอง เนี่ย สาร พี เอช สิบสอง หรือคือเป็นด่างจัดเนี่ย อาร์ เอ็น เอ ไวรัสจะอยู่ไม่ได้ เพราะบังเอิญมีโรคของจีนนี่ขึ้นมาเป็นโคโรนา
ค่ะ
ไวรัส ซึ่งก็สังกัดเป็น อาร์ เอ็น เอ เราก็เข้าใจว่าคงจะใช้ได้ พี เอช สิบสอง เนี่ย แล้วผสมกับ ซิมไบโอติก ซิมไบโอติกเราก็ทดลองในการย่อยอาหารต่างๆของสัตว์ต่างๆ
ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวนี้ย่อยอาหารพวกไก่ของหมูของวัวเนี่ยย่อยอาหารได้ดี
อืม
ทำให้อุจจาระไม่มีกลิ่นแล้วก็ช่วยอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาสองตัวนี้ผสมกันนะฮะ ก็เข้าใจว่าคงกำลังอยู่ในขั้นทดลองว่าอาจจะแก้พวก อาร์ เอ็น เอ ไวรัสต่างๆนี้ได้
อืม
แล้วคนก็กินแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าอย่างอย่างที่อย่างฟาร์มไก่เนี่ยแล้วก็โปรยในฟาร์มไก่
ค่ะ
ใช่ไหมไก่ก็กินแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ มันก็ไม่ระคายเคืองกับ ขาขาไก่
ไม่ระคายเคืองกับผิวของสัตว์ด้วยเพราะว่าใกล้เคียงกับมนุษย์ใช่ไหมคะ
ผิวของสัตว์ แล้วหมูหมูเราก็หว่านในฟาร์มหมู หมูก็กินแล้วไม่เป็นไร
อืมค่ะ
แล้วก็ ป้องกันไอ้พวกโรค เอ เอส เอฟ ต่างๆของหมูได้ดี
อืมค่ะ
นะครับเราก็เข้าใจว่าใช้กับคนได้ แล้วนี่ผมก็ทดลองกินเองก็ไม่มีปัญหา
อ๋อค่ะ
นะฮะละลายน้ำสักหนึ่งสองช้อนชาก็ไม่เป็นไร
คือสามารถดื่มได้เลยใครที่เป็นหวัดหรือเป็นไวรัสอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ดื่มได้เลย อ่าพวกนี้ใช่ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนี่แก้ได้
อืมค่ะ
แต่ทีนี้ที่สำหรับไปโคโรนาไวรัสก็อยู่ในขั้นทดลองว่าเป็นตัวใหม่ ยังไม่ทดลอง
ค่ะ
ก็กำลังจะส่งไปให้ทางอาจารย์ ทดลองกันดูว่าจะฆ่าได้มันจริงหรือเปล่า
ค่ะวันนี้ออยก็มีตัวอย่างให้ค่ะอันนี้คือ Bionox นะคะเป็น พี เอช สิบสอง ค่ะ ผงอันนี้นะคะเราก็วิจัยกับสัตว์เรียบร้อยแล้วและอันนี้ก็คือจะลองวิจัยอยู่กับคนนะคะคนสามารถทานได้ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านศาสตราจารย์ดรประกิตสินศรีแห่นนท์สวัสดีค่ะ อยากจะมาพูดในเรื่องของจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ
เริ่มต้น
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ ทางบริษัทได้สนใจคือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย คราวนี้ โรคของตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากไวรัสพบ ไอสาร บางอย่าง ที่สามารถที่จะมีผลทำลายไวรัสของ อาร์ เอ็น เอ ได้ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ อนุความอนุเคราะห์จากคณะสัตวแพทย์ ท่านก็ได้เอา ไอ้ ผงพวกเหล่านี้เนี่ยไปใช้ ใน ในการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นพวกวัวควาย หรือหมูเป็ดไก่
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันสามารถที่จะ ช่วยทำลายและป้องกัน เนื่องจากว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัส อาร์ เอ็น เอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอสารไอผงตัวนี้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะ
ช่วยได้
มีประโยชน์และก็เอามาช่วย ในการทำลายไอไวรัสที่กำลังเชื้อตัวนี้ที่เกิดขึ้น
พวกเชื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้นะคะออยก็ได้รับเกียรตินะคะกับอีกหนึ่งท่านนะคะท่านศาสตราจารย์ดรโสภณเรืองสำราญสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ได้คือเหมือนเคยได้ยินมาว่าตัว พี เอช สิบสอง เนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลกับร่างกายใช่ไหมคะหมายถึงว่าจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ยังไงนะคะ
เพื่อละลายเป็นน้ำเนี่ย ไอ้ค่า พี เอช ของสภาพกรดเนี่ยประมาณ สิบสอง นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยซึ่งเผอิญไอ้คุณสมบัติแบบเนี้ย มันมันตรงทางสัตวแพทย์ก็ทดลอง กับอันแรกก็คือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยก่อนเลย ปรากฏว่าพวกหมูพวกไก่เป็ด หรือพวกอะไรวัวเนี่ย สภาพที่เป็น เป็นด่างนะมันสามารถที่จะไปทำให้ อาร์ เอ็น เอ นี้แตกแล้วมันก็ทำให้ไวรัสเนี่ยมันหมดประสิทธิภาพหรือถูกทำลายอย่างโคโรนาก็เป็น ไวรัสสายพันธุ์ที่เป็นพวก อาร์ เอ็น เอ ที่เขาวิเคราะห์แล้วนะฮะ
อาร์เอ็นเอ
เองเนี่ย
น่าจะช่วยเยียวยาได้
ครับได้อาจจะช่วยได้ครับเพราะฉะนั้นทางทาง ที พี ไอ นี่ก็เลยเริ่มโครงการอันนี้นะครับเพิ่งเพิ่งจะปรึกษากันว่า ภายในอาทิตย์เนี่ยนะครับ มันก็น่าจะใช้ได้นะแต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับในอนาคตว่าเราจะทดลองได้ นะครับ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆมากๆเลยนะคะว่าผู้ชมนะคะคงจะได้สาระและความรู้เกี่ยวกับโคโรนามากขึ้นนะคะเชื่อว่าทาง ที พี ไอ นะคะจะผลิตยาดีๆมาช่วยคนทั่วโลกได้อีกแน่นอนเลยนะคะวันนี้รู้สึกเลยว่าโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวมากๆแต่เชื่อว่าคนไทยสามารถผลิตและทำให้คนทั้งโลกหายได้ค่ะ